ว้าว ทุกคนค่ะ นี่คือข้าวปุกงาหรือว่าข้าวหนุกงานะคะครูเอี้ยงเพิ่งได้จากพี่คนสนิทเมื่อวานนี้เองนะคะ เขาจะทำขึ้นเฉพาะเทศกาลกินวอนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวันปีใหม่ของชนเผ่า เป็นช่วงเวลาแห่งการขอบคุณฟ้าดินและบรรพชนนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ข้าวปุกงานะคะ ไม่ได้ถูกทำขึ้นเพื่อความอร่อยเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ความกตัญญูต่อผีบรรพชน ผีข้าวและธรรมชาตินะคะ ข้าวปุกงาทำมาจากข้าวเหนียวใหม่ของปีนั้นนะคะ จะนำมาตำแบบร้อนๆในครกใหญ่ จนข้าวเหนียวเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วจะนำมาคลุกกับงาดำคั่วนะคะ บางพื้นที่นะคะก็จะใส่เกลือลงไปเพียงเล็กน้อย หรือจะไม่ปรุงรสเลยก็ได้นะคะ เพื่อให้คงรสแท้ของข้าวใหม่ค่ะ ซึ่งการตำข้าวจะต้องร่วมกันทำทั้งหมู่บ้านนะคะ จึงเป็นเครื่องหมายของความสามัคคี ความกตัญญูและความผูกพันของผู้คนในหมู่บ้านนั้นๆนะคะ เชื่อกันว่าใครได้กินข้าวปุกงาในวันกินวอ ปีนั้นจะไม่มีความอดอยากแข็งแรงและทำมาหากินคล่องนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งก่อนจะกินนะคะ เขาก็จะมีพิธีไหว้ผีบรรพชนก่อนเสมอนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะเริ่มแบ่ง เพราะเชื่อว่าข้าวปุกงาคือพลังชีวิตของปีใหม่ เป็นการรับพร รับพลังข้าวนะคะ และรับความคุ้มครองให้ลูกหลานตลอดปีนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ข้าวปุกงาไม่ได้ถูกทำขึ้นเพื่อความอร่อยเพียงอย่างเดียวนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ความกตัญญูต่อผีบรรพชน ผีข้าว และธรรมชาตินะคะ นี่เลยค่ะ ครูเอี้ยงก็หั่นๆนะคะ เดี๋ยวจะลองนำไปทอดชิมดูนะคะ ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งข้าวปุกงานะคะ เราสามารถกินได้หลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ทั้งแบบกินเปล่าๆก็ได้นะคะ เพื่อรับพลังของข้าวใหม่โดยตรงนะ หรือจะนำไปทอดไปย่างไฟก็ได้นะคะ ให้ผิวข้างนอกหอมกรอบนะคะ แล้วนำไปจิ้มกับนมหรือน้ำตาลก็ได้นะคะ ตามวิถีของแต่ละท้องถิ่นแต่ละครอบครัวแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ทุกคนค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะครูเอี้ยงจิ้มกับน้ำตาลนะคะ หรือบางคนจะจิ้มกับนมก็เข้ากันมากเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ เหนียวนุ่ม หอมกลิ่นข้าวแล้วก็กลิ่นงานะคะ ทุกคนค่ะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ โชคดีมากๆเลยค่ะ ที่ช่วงเทศกาลกินวอนี้นะคะครูเอี้ยงได้ข้าวปุกงานะคะ ทุกคนค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้หลายๆคนได้ลองชิมนะคะ ข้าวปุกงาหรือว่าข้าวหนุกงานะคะค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ นอกจากเทศกาลกินวอนะคะ ก็มีหลายๆท่านนะคะนำมาทำขายนะคะ สามารถสั่งซื้อตามช่องทางออนไลน์ได้นะคะ เพียงพิมพ์ search หาคำว่าข้าวปุกงาหรือว่าข้าวหนุกงานะคะ ทุกคนค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะครูเอี้ยงอยากให้ลองชิมนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากครูเอี้ยง ณ ท่าตอน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย